แนวทางการช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดเหตุความไม่สงบบริเวณชายแดนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เกิดการสู้รบกันบริเวณชายแดนอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม ถามว่าในอำนาจหน้าที่บทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.หรือเทศบาลเนี่ยสามารถจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ และก็มีระเบียบกฎหมาย ฉบับใดข้อใดที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมใน พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช 2550 มาตรา 4 เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ว่าสาธารณภัย นะครับสาธารณภัยเนี่ยหมายถึง หมายความว่าอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้งโรคระบาดในมนุษย์ โรคระบาดสัตว์โรคระบาดสัตว์โรคระบาดในสัตว์น้ำ การระบาดของศัตรูพืชตลอดจนภัยอื่นๆเห็นไหมครับ ขีดเส้นตรงคำว่าตลอดจนภัยอื่นๆนะครับก็หมายความว่า จากการสู้รบ ที่อยู่ในบริเวณชายแดนนะครับก็จะอยู่ในเรื่องของภัยอื่นๆซึ่งมีผลกระทบต่อสาธารณชนคำว่าสาธารณชนก็คือคนหมู่มากนะครับมากกว่า1คนขึ้นไปไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติมีผู้ทำให้เกิดขึ้นเห็นไหมครับเกิดจากธรรมชาติหรือมีผู้ทำให้เกิดขึ้นกรณีแบบนี้เนี่ยการสู้รบแนวชายแดนถือว่าเป็น เกิดจากคนทำให้เกิดขึ้นนะครับหรืออุบัติเหตุหรือเหตุอื่นใดซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของประชาชนหรือความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชนหรือของรัฐและ ให้หมายความรวมถึงภัยทางอากาศ และการก่อวินาศกรรมด้วยนะครับนี่คือความหมายของคำว่าสาธารณภัยตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช 2550 เพราะฉะนั้น การสู้รบตามแนวชายแดนก็ถือว่าเป็นสาธารณภัยตาม คำจำกัดความนี้นะครับและในมาตรา 20 ก็ยังบัญญัติว่าให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตนเองนะครับ และในมาตรา 23 ในพระราชบัญญัติเดียวกันเนี่ย บัญญัติให้กรณีเกิดสาธารณภัยขึ้นในเขตพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดก็ตาม ผู้บริหารท้องถิ่นก็คือท่านนายกในฐานะผู้อำนวยการท้องถิ่นซึ่งมีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกิดภัยนั้นเนี่ยมีหน้าที่ที่จะสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เทศบาลก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะช่วยเหลือตรงนี้นะครับ และในข้อที่2นะครับในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2562 ในข้อ 5 กำหนดว่า ภัยพิบัตินั้นหมายความว่าภัยสงครามซึ่งก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของประชาชนหรือทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชนตรงนี้ชัดเลยนะครับในระเบียบกระทรวงการคลังบอกเลยว่าภัยพิบัติเนี่ยหมายถึงภัยสงครามด้วยนะครับ ทีนี้ กรณีที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนเนี่ยก็ถือเป็นสาธารณภัยนะครับถือว่าเป็นสาธารณภัยตามกฎหมายที่เราพูดถึงมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่ที่เกิดภัย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียงกันด้วยนะครับอปท.ที่เกิดภัยสามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้นะครับทีนี้เรามาดูกฎหมายเฉพาะในส่วนของท้องถิ่นนะครับก็คือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย ค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ข้อ 4 ข้อ 7 ข้อ 19 วงเล็บ 1 และข้อ 21 เนี่ยนะครับโดยสรุปก็คือว่ากรณีที่เกิดสาธารณภัยในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะมีการประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือไม่ก็ตาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น โดยฉับพลันทันทีนะครับโดยฉับพลันทันที เพื่อการดำรงชีพหรือบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าโดยพิจารณาใช้จ่ายงบประมาณในการช่วยเหลือประชาชนจากงบกลางประเภทเงินสำรองจ่ายได้เลยนะครับช่วยได้ทันทีนะครับไม่ว่าจะประกาศเป็นเขต การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรือไม่ก็ตามประกาศหรือไม่ประกาศช่วยได้เลยนะครับ ตามหลักเกณฑ์การใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2563 เนี่ย ช่วยอะไรได้บ้างใน ลักษณะอย่างไรนะครับในด้านการดำรงชีพเนี่ยเช่นค่าอาหารจัดเลี้ยงวันละไม่เกิน3มื้อนะช่วยได้มื้อละไม่เกิน50 บาทต่อคนค่าจัดซื้อหรือค่าจัดหาน้ำสำหรับบริโภคและใช้สอยในที่อยู่อาศัยนะ ตรงนี้ช่วยได้นะครับ ต่อมาด้านการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเช่นเราไปปฏิบัติงานต้องมีค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและหล่อลื่น รวมทั้งค่ากระแสไฟฟ้า สำหรับยานพาหนะค่าอาหารจัดเลี้ยงเจ้าหน้าที่ของทางราชการและผู้มาให้ความช่วยเหลือได้ด้วยวันหนึ่งไม่เกิน3มื้อมื้อละไม่เกิน50 บาทต่อคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลนะครับสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนโดยเฉพาะการสู้รบกันในขณะนี้นะครับก็ถือเป็น สาธารณภัยตามกฎหมายที่เราพูดถึงมาทั้งหมดนะครับอบต.ที่ประสบและอบต.ที่อยู่ใกล้เคียง สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับ